งกันดีกว่าประจำวันที่ 17 นะฮะ ต้องบอกเลยว่าเป็นหนึ่งในการแข่งขันที่ก็มีเซอร์ไพรส์นะครับ ในส่วนของ performance ของ Global Esports ถือว่าเล่นดูดีมากใช่ไหม RRQ ฟอร์มค่อนข้างแย่วันนี้ ส่วนคู่ 2 นะครับ คู่ 2 ไม่มีอยู่จริงนะเซต้าปะทะกับ DFM นะครับ เป็น gameplay ที่ what the F ที่สุดเท่าที่เคยดูมานะ <laughs> โอเคครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาไปเลย มาครับคู่แรกของเรานะครับ นั่นก็คือ RRQ Global Esports ผลออกมาเป็น 0-2 นะ Global Esports ชนะไป นะต้องบอกเลยว่าการเตรียมตัวเปลี่ยนแปลง line-up ใหม่ของ Global Esports เนี่ย ถือว่า ออกมาดูดีเลยคือสอบผ่านเลยนะครับผมนะ ทั้งในด้านของแบรนด์โยแมนที่เข้ามาเนี่ย ถือว่าทำบทบาทหน้าที่ของเขาได้ชัดเจน แล้วก็ overall ของ Global Esports คือเตรียมแผนมาดีนะครับ ผมพูดเลยว่า Global Esports เนี่ยมีไอเดียเล่นชัดเจนมาก เดี๋ยวจะไล่ไปทีละไอเดียนะครับผมนะส่วน RRQ บอกเลยว่าออกมาฟอร์มค่อนข้างแย่ เล่นแปลกๆ มีเยอะจังหวะ Firepower drop มีให้เห็นจังหวะเล่นช้าแปลกๆ จังหวะไม่ sync กันมอนเย็ดรับหน้ามีหมดเลย เล่นจังหวะที่เป็นคลาสสิก RRQ อะที่มอนเย็ดล้ำหน้าอย่างเงี้ยเพื่อนตามไม่ทันหรือว่าเล่นช้ากันไปแล้วเกมมันพลาดกันเองเกิดขึ้นบ่อยจาก RRQ มาที่ด่าน Haven ด่าน Haven เนี่ยผมชอบ Global Esports มาก Global Esports เล่น comp ที่มี Deadlock นะครับผม เล่น comp ที่มี Deadlock การเอา Deadlock มาเล่น execution ของ Global Esports เนี่ยค่อนข้างที่จะเล่นเล่นระเบียบง่ายๆเลย เล่นเชิงง่ายๆ มันจะมีความแตกต่างจาก Deadlock ที่ Talon เคยเลือกมาในด่านHaven มีความแตกต่างนะ ถ้าเราย้อนกลับไปไอเดียที่ทางด้านของ Talon หยิบ Deadlock มาคือเอามาจับโยรุใช่ไหมเราเห็นว่าเออชอบส่ง warp เข้ามาใน site พอ warp ปั๊บกราฟเน็ตล็อกขาอะไรเงี้ยให้ตายคา site อะไรเงี้ยก็จะเป็นไอเดียนั้นเป็นหลัก แต่ Global Esports เนี่ยใช้ชั้นเชิงที่อาศัย barrier ในการ จำกัดพื้นที่เงื่อนไขที่ทำให้เล่นยากในเกมฝั่งกันเนี่ยให้เป็นเรื่องที่ง่ายมากๆนะครับเดี๋ยวผมร่างให้ดูแป๊บหนึ่ง สมมุติว่าเป็น3 site นะครับนะ3 site 3 site ใช่ไหมตรงนี้เป็น3 site ตรงนี้มันจะมี garage ตรงนี้เนาะ สิ่งที่มักจะเกิดขึ้นก็คืออย่างสมมุติว่า เฮ้ย ฝั่งของ RRQ โจมตีไปที่ A site พอโจมตีไปที่ A site สิ่งที่ Global Esports เตรียมมาในตัวของ Deadlock คืออะไร เอา barrier ปิด B แล้ววิ่งไป A ไม่ต้องระแวงว่าจะโดน lurk จากด้านหลัง หรือเอา barrier ปิด garage ปิดจุด ที่เป็นจุดสำคัญตัว lurk มักจะเดินกันทำให้gameplay ของ Global Esports เขาสามารถที่จะโยกข้าม site เฮ้ยไอ้เหี้ยอีกฝั่งเตรียมตัวเข้า A อะเตรียมตัวเข้า A ใช่ไหมปา barrier ปิด garage มี trap ติด B main มี trap ติดตรง C แล้ววิ่งไป A หมดเลย เพราะว่าอะไร ถ้าเกิดว่าเขา fake A เข้า B เข้า C มึงต้องพัง barrier ทิ้งก่อน ต้องพัง trap ทิ้งก่อน ต้องโดน trap ต้องโดน barrier ก่อนทำให้จังหวะอะไรพวกเนี้ย Global Esports สามารถ rotate ไวโดยที่ไม่ต้องแบกรับความเสี่ยง เจอเหตุการณ์อะไรประเภทนี้ นี่ก็คือสไตล์ของการที่เขาหยิบ Deadlock มาทำให้ RRQ หัวหมุนเลยเพราะว่าอะไร เพราะว่า RRQ อ่ะไม่ได้เล่น counter trap ไม่ได้เล่นเคาน์เตอร์ในส่วนของ barrier เลย คือพยายามจังหวะแรกเซตปั๊บแล้วเข้า A เซตปั๊บเข้า C เซตแล้วเข้าเซตแล้วเข้าเซตแล้วเข้า เกิดอะไรขึ้น ก็เพราะว่า Global Esports เขาไม่ต้องระแวงหลัง เขาสามารถที่จะโฟกัสกับการทำจังหวะ retake ไวได้ทำให้ Global Esports สามารถคว้าชัยชนะเหนือจังหวะ retake เสมอ ถ้าคุณดูเนี่ยเห็นไหมเนี่ยเป็นจังหวะ retake หมดเลยเห็นไหมเป็นเกม retake หมดเลย ที่เป็น win ส่วนใหญ่ของ Global Esports นี่คือไอเดียที่ผมมองว่า Global Esports เตรียมมาดีมาก มันเป็นไอเดียที่ simple เป็นไอเดียที่เรียบง่าย แต่มันได้ผล เพราะว่า RRQ ไม่รู้วิธีแก้ ไม่ได้ออกมา ยั่ว ตัด trap ทิ้งไปก่อน ไม่ได้ตัด trap ทิ้งเลยก็คือ trap มันออก value หนักมาก ตัวของคริสตัลบอกเลยว่า value หนักจริง แต่อีกเรื่องนึงที่ต้องชมคืออุดงทานนะครับผม อุดงทานนี่บอกเลยว่าเล่นดีมากเรื่องของ firepower เก็บ ace ไป 2 รอบใช่ไหมคือ ลั่นนะครับ ยิงลั่นพอสมควร ในส่วนของบทบาทตัวอื่นแบนโยแมนเห็นว่าเป็นบอสแฟกแต่มันไม่ได้มีบทบาทสำคัญเยอะเพราะว่า 2 ตัวละครคริสตัลกับอุดงทานคือฮีโร่หลักเลยของ Global Esports ใน map แรก ก่อนรับชมเนื้อหากันต่อนะครับผมขออนุญาตขอบคุณสปอนเซอร์ผู้ใหญ่ใจดีของช่องของเราหน่อยละกัน นั่นก็คือ Richman Shop No 1เรื่องเติมเกมนะครับ ร้านเติมเกมราคาถูกสำหรับสายเกมเมอร์ FPS ทุกคนไม่ว่าจะเป็น Valorant Delta Force Arena Breakout รวมถึง PUBG Mobile และ Free Fire ด้วยนะครับ เติมเกมบนเว็บรับส่วนลดพร้อมผ่อนนานสูงสุด 10 เดือนเลยทีเดียวนะครับ เติมไลน์มีแอดดูแลไม่ขาดสายนะครับ บริการ 24 ชั่วโมง ไม่มีวันหยุดทุกช่องทางครับ เติมถูกเติมไวผ่อนได้มีเงินคืนที่ Richman Shop ขอบคุณสปอนเซอร์ผู้ใหญ่ใจดีอีกครั้งหนึ่งครับ มาที่โคโรดด่าน 2 ด่านใหม่เตรียมไอเดียมานะครับ เป็นทางด้านของ Global Esports เลือกมาใส่ RRQ เพราะว่า RRQ ต้องไปชนลมุนกับ EWC อะไรเงี้ยเวลาเตรียมการในการเตรียมโคโรดเลยน้อย Global Esports ได้เปรียบจุดนี้ Global Esports เตรียมแผนมาค่อนข้างแปลกอีกเช่นเคยนะ คือไอเดียปกติอะถ้าคุณดู comp ของทางด้าน RRQ ถือว่าเป็นตัวละครที่คาดการว่าจะเกิดขึ้นอยู่แล้วคืออะไรโยรู้โอเมนไวเปอร์ใช่ไหมไวเปอร์ปิดกลางโอเมนเป็น smoke เป็น controller ในการเร่งจังหวะ smoke อย่างเงี้ยมีไว้มีเฟดในการหาข่าวอะไรก็ว่ากันไป นี่คือ comp มาตรฐานของโคโรที่หลายๆ คนตีความกัน รวมไปถึงผมผมก็ตีความว่า map นี้ควรเล่นแบบนี้ แต่ถ้าคุณดู comp ของ Global Esports เนี่ยไม่มีไวเปอร์ไม่พอเป็นแอสตราเป็นไอโซเป็นเซใช่ไหม ไอเดียของด่านโคโรด Global Esports ก็เล่นคล้ายๆกับ Haven ก็คือเอากำแพงของ Sage ในการปิดพื้นที่ คล้ายๆกันเลย เออถ้าเขาบุกมา B แม่อ้าวกำแพงปิด A ไว้ก่อนนะ จะได้ไม่โดน lurk หลัง เอากำแพงปิดจุดสำคัญไว้ก่อนนะ จะได้ไม่โดน จะได้ pressure ได้จะได้แบบโยกไป pressure จุดอื่นได้ง่ายอะไรอย่างเงี้ย คือสิ่งที่ทางด้านของ Global Esports ใช้ไอเดียคล้ายๆกันเลย แต่สิ่งที่สร้างความแตกต่างในด่านนี้เลยคือ ความ Aggressive ในเกมฝั่งบุกของตัว Global Esport นะที่ผมมองว่า แผนมันออกฤทธิ์มาชัดเจน และก็การ aggressive ออกตรงกลาง เขาค่อนข้างที่จะ pressure ตรงกลางหนักมากเลยทั้งเกมฝั่งกันและฝั่งบุกใช่ไหมถ้าคุณไปดูฝั่งบุกเนี่ย ฝั่งกันเนี่ย พี่บ้านของเราพี่แบนที่เล่น ISO เนี่ย value ไม่ค่อยเยอะผมพูดเลย หลายๆครั้งเราเห็น ISO เนี่ยหยิบ Op ออกมาเล่นหน้า A main หน้า B main อะไรเงี้ยพยายามตัด kill แรกซึ่งตัดได้แต่ผลปรากฏก็คือมันไม่ใช่ตัวละครที่สามารถ dash ออกไปได้หรือ warp ออกไปได้ ISO ออกไปตัดแล้วตายเองบ่อยมาก แต่ตัดได้เยอะเนี่ยถ้าดู first kill ได้ 7 เลยนะครับก็เอา Op มาเล่นหน้า main หน้าอะไรแต่สำหรับผม value ของ ISO ที่แท้จริงมันมาอยู่เกมฝั่งบุกที่เอะอะแม่งเปิดโลกวิ่งเข้ากลางเลยครับเขาหยิบ ISO มาเพื่อวัดกลาง อย่างที่ผมเกริ่นไป Global Esport ใช้ไอเดียที่มันเป็นความ simple นะฮะ มันไม่มีความซับซ้อนอะไรเลย เฮ้ย เราต้องการตัวละครที่เจาะเข้าตรงกลางแบบวิ่งยัดแม่งเลยแล้วอะไรดีวะ เฮ้ยนีออนเหรอนีออนไม่รู้เหมือนกันว่ะ เฮ้ย ISO เปิดโลกวิ่งเข้าแม่งเลย นั่นแหละครับสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเขาหยิบ ISO มาเพื่อเกมบุกโดยเฉพาะการเจาะเข้าตรงกลาง value ของ ISO ออกชัดเจนมากในเกมฝั่งครึ่งหลังที่เป็นฝั่งบุกของ Global Esport ครึ่งแรกก็นั่นแหละครับ จังหวะการคุมตรงกลาง จังหวะการคุมเกม Global Esport ทำมันได้ดีมาก บุกเข้า B ก็โดนกำแพง โดน slow off ใช่ไหมบุกเข้า A เขา rotate ไว้เพราะว่าเขากำแพงแล้วเขาวิ่งไป A อะไรเงี้ยทำให้gameplay ของ RRQ Global Esport ดูคุมได้หมดเลย และ RRQ เองเล่นออกมาได้ค่อนข้างแย่ Firepower ค่อนข้างมีนะ ผมพูดแล้ว Firepower ไม่ได้drop มาก เจมคินยิงได้คุชชี่มีช็อตคมใช่ไหมเอเฟโลมีช็อตคลัตที่เห็นมีมอนเยตก็พอยิงได้ แต่ความผิดพลาดของ RRQ มันมาจากเหมือนจังหวะที่มันช้า ผมรู้สึกว่า RRQ แบบมันความเป็นทีมเวิร์กมัน drop ลงไปเยอะมันเสียความมั่นใจในเพื่อนร่วมทีมอะไรบางอย่างไปอ่ะเหมือนพยายามที่จะคุยมากขึ้นหรือเปล่า อันนี้ผมไม่แน่ใจจุดนี้แต่ RRQ ดูเล่นเล่นไม่เข้าขากันในเชิงของจังหวะเร็วบางครั้งเร็วไม่พร้อมกัน คนหนึ่งล้ำหน้ามอนเย็ตล้ำหน้าบ่อยมากเลย เวลาตอนที่มันเล่นนีออน map แรก Haven เนี่ยมอนเย็ตเล่นนีออนเนี่ยดูดิ first death 6อ่ะ first death นีออนมอนเย็ต6อ่ะล้ำหน้าบ่อยมาก เพราะฉะนั้นเนี่ยคือปัญหาที่ RRQ เผชิญหน้า ถามว่ามันต่างจากตอนที่เขา flop ใน Masters ไหมตอนที่ flop ใน Masters มันคล้ายๆครับว่าเจมคินยิงไม่ได้ แต่อันนี้คือผมพูดเลยว่าไม่ใช่ปัญหาเรื่อง firepower มันเป็นคือปัญหาทีมเวิร์กอะที่เหมือนว่ามันอาจจะเสียความมั่นใจหลังจากที่ไปพลาดท่าใน Masters แล้วยังฟื้นความมั่นใจกลับคืนมาไม่ได้ความเชื่อใจกันยังไม่กลับคืนมา อะไรทำนองนี้ก็ต้องดูกันไปในอีกระยะหนึ่งของ RRQ แต่ Global Esport บอกเลยว่าระเบิดฟอร์มมาดูดีครับ เป็นเดบิวต์ของแบนกับโยแมน ในฐานะทีม Global Esport ได้ดีมากนะครับ แสดงทั้งเรื่องของจังหวะยิงและในเรื่องของ แผนออกมาได้โดดเด่นทั้งคู่นะครับ Global Esport น่าดูยกนิ้วโป้งให้เลย มาดูที่คู่ 2 ไม่สรุปได้ไหมอะ <laughs> คู่ 2 ที่เป็นคู่ที่ what the F มากๆฮะการเจอกันของ 2 ญี่ปุ่นเซต้ากับ DetonatioN FocusMe ไม่ใช่ Focus Me นะ Focus Me นะเขาเขียนชื่อทีมผิดนะเนี่ยเขาต้องแบบอย่างเงี้ยต้องอย่างเงี้ยนะครับมันต้องเป็น DetonatioN FocusMe นะฮะเพราะว่าอะไรนะฮะมาดูกัน map แรก Haven 1-13 ครับ <laughs> map แรกคือบอกเลยว่า DetonatioN FocusMe นะฮะ Focus Me ไม่ใช่โทษทีอ่านผิด Focus Me นะครับจินบุงฮะโคตรเวอร์เลย firepower ล้นล้นคาร์ด100%จินบุง moment ตายแค่ 2 ยิงตัดได้หมดเลยแพ้ firepower 100%เดินเข้ามาโหม่งไม่หยุดเลยเซต้าคือ gameplay แย่มากนะจะพยายามทำอะไรแล้วแต่โดนจินบุงตัดทิ้งหมดเลย ยิงทิ้งหมดเลยยิงไม่สู้แผนก็เดินมาโดนเขาตัดหมดแพ้ทุกอย่างแพ้ทุกทาง map 2โลตัสสลับฝั่งฮะแม่งเป็นเซต้า13-1ฮะเอองงไหม map 1 13 1 13 map 2 13 1เกิดอะไรขึ้นใน map 2ภาพสลับกันครับก็มาเป็นทางด้านของ 10 10 นะครับที่คลาส100% def 100%คือจังหวะความคมอยู่ๆทางด้านของ DFM หายหมดเลย ยิงไม่สู้เลย จังหวะปะทะหลายๆอย่างเงี้ยปะทะจังหวะเสียเปรียบอะไรเงี้ยโดน spray transfer โดนแพ้จังหวะแรกคุมพื้นที่ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยจะเกิดขึ้นบ่อยใน2 DFM ในเกมฝั่งกันในกันได้แค่หนึ่งนะครับคือมึนงงอ่ะถือว่างงเลย งงทั้ง Haven งงทั้งโลตัสผมไม่รู้ว่าผมจะสรุปอะไรอ่ะมันคือความมึนงงจากทั้งสองฝ่ายอ่ะเหมือนต่างคนต่างสะดุดล้มอ่ะนะมาที่ map 3 map 3นี่ก็คือสุดยอด What a play จากเมย์ฮะ ACS 509 ครับ แม่งเก็บไป 39 kill คือทั้งเกมเราไม่ได้ดูเรื่องกลยุทธ์เลยกูนั่งลุ้นว่ามันจะเก็บถึง 40 kill ไหมอะเพราะว่าเมย์นี่เก็บ ace เก็บ 6 kill ไป 1 รอบ เก็บ ace ไปอีก 1 รอบอ่ะคือเมย์แบบโดดเด่นมากเรื่องจังหวะยิง firepower นะ คือแบบต่างคนต่างลุ้นอะลุ้นว่าแม่งจะถึง 40 kill ไหมแม่ง ACS 500นี่ถือว่าเวอร์มากนี่ก็คือ map ที่แบกด้วย firepower อย่างที่ผมบอกไป Icebox คือด่านที่วัด firepower หนักมาก เรื่องกลยุทธ์เรื่องอะไรอย่างเงี้ยอะทางด้านของเซต้าอาจจะหยิบเศษมาแต่ก็เศษโอเมนอย่างเงี้ยไม่มี duel อะไรอย่างเงี้ยพยายามเล่นจังหวะวางระเบิดแต่อะไรเกมการกันไม่อยู่เกมบุกก็ใช้ combo ผิดพลาดกันรัวๆโดนเมย์ให้คมบ่อย นี่ก็คือกลายเป็นว่าจากเดิมที่มันควรมีกลยุทธ์ในเรื่องของการดึงเข้าจังหวะ plant อะไรเงี้ยทางด้านของเซต้าทำอะไรไม่ได้เพราะโดนตัดโดน firepower โถมหมดเลยนะ DFM ก็ทำได้เพียงแค่นั่งมองปิบๆครับเนี่ยเซตแม่งไม่ทำอะไรเลยนะ <laughs> คือยืนมองอะยืนมองยืนให้เมย์ช่วยแบกเกมนะ โอ้ถือว่าถ้าใครที่จะดูย้อนหลังผมไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่ เพราะว่าเป็นเกมที่ไม่ค่อยสนุกนะครับ แต่ถ้าคุณไปดูความเวอร์วังของเมย์ไปดูได้ใน map Icebox นะบอกเลยว่าเวอร์จริงๆ เป็นหนึ่งใน firepower ที่นานๆที่จะได้เห็นครับ ที่จะออกฤทธิ์ได้ขนาดนี้นะฮะจากตัวของเมย์ก็ประมาณนี้นะทั้ง 2 คู่นะครับผมนี่ก็เป็นเอาจริงอีกครั้งหนึ่งก็คือเป็นการเล่น3 map ครั้งแรกแต่เป็น3 map ที่ไวกว่า Paper Rex อะใช่ไหม Paper Rex อะ2เกมเข้า overtime ยังนานกว่า3 map DFM Zeta อีกอะ game time ของมัน <laughs> คือมันจบกันไวมาก map แรก map สองดูที่เวลาจบเกมนิดนึง map แรกจบภายใน 38 map 2จบ 32 นาที คือแบบ map รีบจบรีบไปกินราเมงเหรอมั้งนะฮะก็ประมาณนี้สำหรับวันที่ 17 ใช่ไหมวันที่ 17 นะครับผมการแข่งขันระหว่างRRQ กับ Global Global ต้องบอกเลยว่ามาแรง ผมอยากให้ทุกคนเนี่ยจับตามองทีมนี้ไว้นะไม่แน่เขาอาจจะมีของไม่แน่เขาอาจจะสร้างเซอร์ไพรส์นะและอยู่ในกลุ่มเดียวกับทางด้านของ Talon ด้วยใช่ปะ ใช่ปะไม่ใช่ไหมอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ได้อยู่ในกลุ่ม Talon เนี่ย ตอนนี้ Global Esports ผมรอดูเลยเจอ Gen.G ภาพจะเป็นยังไง เช่นเดียวกับ Talon ถ้า Talon เจอในส่วนของT1 ถ้าเจอในส่วนของ Paper Rex ภาพจะเป็นอย่างไรต้องรอดูนะประมาณนี้ครับผมสรุปแข่งวันนี้วันที่ 17 ครับนะขอจบเนื้อหาวันนี้